สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมช่อง Gx Too นะครับผม นะหลังจากไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันนะพี่นะวันนี้ก็กลับมาถ่ายคลิปให้ชมกันแล้วนะครับวันนี้กลับมาเข้าป่าลึกพี่จะพาไปนอนห้างสูงขนาดใหญ่กลางป่ากัน เนาะก็ต้องบอกว่าป่าแห่งนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากชุกชุมไปด้วยสัตว์ป่านะครับพี่ๆนะก็ มี คนเนี่ยเคยมายิงได้ ในป่าแห่งนี้ตัวหนึ่ง นานแล้วเหมือนกัน ก็นั่นก็ความอันตรายของมันก็คือสัตว์ป่าเยอะแล้วก็ยุงเนี่ยเยอะมาก ท่านเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันดีกว่าไหมก่อนที่จะเป็นไข้ป่าเพราะยุงกัน <laughs> เนาะไปพี่เดี๋ยวไปดูห้างกันว่าหน้าตาห้างเนี่ยจะเป็นยังไงไป ยุงเยอะมากเลย ใกล้ถึงยังพี่ ใกล้ถึงยัง
ยัง อยู่ฝั่งนู้น
ขึ้นข้างบนเลยก็ ยุงเยอะมากเลยป่านี้ไป
มันก็จะมีแต้ มันก็จะมีห้างอีก
ข้างล่างนี่เป็นลำธารใช่ไหมพี่สายลม
เป็นน้ำตกอ่ะ
เหมือนผมได้ยินเสียงน้ำนะ ก็พี่สายลมเนี่ยเคยมานอนที่ห้างนี้แล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่เคยมาเลยเพิ่งมาครั้งแรก ข้างล่างนี้เหมือนมีลำธารด้วย ยุงเยอะมากเลยพี่คอแดงเลย
นี่ก็มานอนได้เลย คนเห็นนะ
ตรงนี้มีต้นไทรต้นหนึ่งต้นมอลเลอร์เลย ได้ถึงยังพี่
ยัง ไม่ถึงนะ
ยังไม่ถึงเลย ทางไหนนี่ โอ้ยไปกันต่อพี่ นกร้องดังมากเลย นี่นะครับพี่ๆครับต้นไม้ต้นใหญ่ที่เห็นอยู่ต้นนี้ มันถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะมันคือต้นมะตาล ต้นมะตาลลูกมันเอาไปทำแกงอร่อยจัดๆเลยพี่อร่อยมาก ต้นขนาดใหญ่เลยนะอายุเนี่ยน่าจะ20 ปีได้แล้วต้นนี้ ไม่ใช่แค่ป่าที่แห้งแล้งนะพี่น้ำก็แห้งแล้ง โอ้โห นี่มันเดือนธันวาคมนะครับผม นะแห้งแล้งจัดเลยพี่ ใกล้ถึงยังท่าน ถ้ำอยู่ไหนเอ้ยไม่ใช่ห้างอยู่ไหนพี่
เอาอยู่นู่น
โอ้นั่นเหรอ โอ้เจอห้างแล้วพี่ โอ้ห้างขนาดใหญ่เลยนะสูงด้วยพี่ นั่นอยู่ตรงนั้น
ห้างอยู่นี่
ไปท่านเดี๋ยวเราไปตะลุมบอลกันที่ห้างดีกว่า
ไป
ไป เห็นพี่
มีการตกไว้นะ
ห้างขนาดใหญ่เลยนะพี่นะสร้างบนต้นไทร แล้วต้นโพต้นไทรเนี่ยเขาถือกันนะพี่นะเขาไม่ให้สร้างห้างข้างบนต้นไม้พวกนี้นะครับผม นะ ไม่รู้ว่าคนที่มาสร้างห้างเนี่ยนอนเนี่ยจะเจอผีกันบ้างหรือเปล่า เพราะว่าคนไทยเนี่ยเขาถือกัน ต้นไม้ต้นไทรต้นโพเนี่ยห้ามขึ้นไปเหยียบ ไปท่านเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนห้างกัน ไปดูหน่อยว่ายังนอนได้หรือเปล่า
ขึ้นไปเลยใช่ไหม
ขึ้นไปเลยท่าน ไปเดี๋ยวพาพี่ๆขึ้นไปดู ห้างข้างบนกันว่ายังนอนได้หรือเปล่าถ้านอนไม่ได้ผมก็จะไม่ฝืนนอนนะพี่นะเพราะว่ามันเป็นต้นไทร ต้นไทรเนี่ยผีดุนะครับ มาพี่ใจลมขึ้นมาพี่
โอเค
โอ้โหเสียวตกมากพี่แล้วพี่ดูดิ มันจะหลุด อันตรายนะท่านนะระวังนะ มาท่านขึ้นมาท่านระวังระวังนะจับแน่นๆนะ โอ้ พี่ดูครับผม โอ้เป็นห้างขนาดใหญ่นะ สูง10 กว่าเมตรแต่พี่เกือบ20 เมตรได้นะผมว่าความสูงของมันอะ มันเสียวว่ะ ถ้าหน้าทิ่มลงไปนี่ พี่ ใช่ลมกำลังขึ้นมา ดูดิตรงเนี้ยสมมติถ้า มันคว่ำลงไปนี่คือแบบหน้าผมหงายลงไป ติดหินเลยนะครับผม แต่บรรยากาศดี ตอนนี้ผมกับพี่สายลม ขึ้นมาถึงบนห้างกันแล้วครับพี่ๆ นะห้างตรงนี้ก็ความสูง เกือบ20 เมตรได้อยู่
สูง
ใช่แล้วก็วิวข้างบนเนี่ยดีมากเลยบนห้างนี้เนาะโอเคพี่เดี๋ยวพักผ่อนก่อนเดี๋ยวเราจะ ประกอบอาหารกินกันนะครับ มาตอนนี้ครับพี่ๆเราได้ลงมาจากห้างกันแล้ว พี่สายลมก็หุงข้าวไว้หม้อหนึ่ง
ใช่ หุงข้าว อืม
โอ้กำลังเดือดเลยเนาะ
กำลังเดือดเลยกำลังเดือดเลย
มา เดี๋ยวผมจะทำปลาย่างนะครับพี่ๆมาดู นี่ปลาที่ผมเอามา เดี๋ยวเราจะมาย่างกินกันมา
แยกจากกันที่ ทำไปจริง ทำมาจริงไหมครับ ต้องครับ ทำมาแยกจากกันได้ไหม ไม่ได้
เดี๋ยวตอนนี้เราได้หุงข้าวแล้วก็ย่างปลากันนะครับพี่ๆนี่นะ มาเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะไปหาผักบริเวณข้างๆน้ำนะพี่สายลม
อืม
นะเดี๋ยวเราจะ หาผักมาทำแกงกินกัน เดี๋ยวไปดูกันครับพี่ว่าจะมีผักอะไรให้เราเก็บกันบ้างในป่าแห่งนี้นะครับผม ไป
แน่นะ
โอ้โหพี่ล็อกมากเลยตรงนี้ ผมจะเดินข้ามไปเก็บผักตรงนู้น วันนี้ถ้าเหยียบโดนรังแตนสักลังนี่มึง วิ่งกันกระจายเลยนะพี่นะ โอ้โหน้ำตรงนี้เป็นบ่อขนาดใหญ่เลยน่าโดดเล่นมากพี่ แล้วเย็นเฉียบเลยนะ โอ้ พี่ดูหินข้างล่างนี้นะพี่นะเป็นสีเหลืองเลยอะนะถ้า <laughs> เดี๋ยวดูหน่อยเป็นหยกปะ ถ้าหยกนี้ หลายบาทเลยพี่ พี่ช่วยดูหน่อยใช่หยกปะ ฮะ <laughs> มันเป็นหยกหรือเป็นตะไคร่วะเนี่ย <laughs> ดูทรงแล้วไม่น่าจะใช่หยกน่าจะเป็นตะไคร่น้ำมากกว่านะ โอ้แต่สีสวยมากเลยข้างนอก นี่ถ้าผ่าไปเป็นหยกนี่ <laughs> ก้อนขนาดนี้นี่เราได้หลายบาทเลยนะพี่นะ แพงนะครับผมหยกอะ เก็บผักกันดีกว่า ยอดอ่อนๆ นี่อันนะ โอ้หนามแทง นี่กำลังแบบโผล่เลยพี่ มันยังไม่บานเลย ไม่มีน้อยอย่างไรพี่มีอยู่2อัน นี่เลยครับเพื่อนๆนี่เขาเรียกว่าผักหนามนะครับผมไอ้ผักพวกนี้เนี่ยมันจะขึ้นข้างๆน้ำนะครับผม ใช่ ได้อยู่แค่เนี้ยพี่ เป็นไงมั่งท่าน
น้ำปลา
หอมยังเลยท่านเลยท่านไม่ต้องสุกมากนะเดี๋ยวมันกรอบเกินไปกินไม่อร่อยเลยนะเหมือนครั้งที่แล้วท่าน
แค่นี้พอไหม
น่าจะพอท่าน
เหรอ พอนะ แต่นี่
เดี๋ยว มาดูกันพี่ว่าเราจะทำเมนูอะไรกัน หักมันอย่างนี้เลย ได้แค่นี้แหละพี่ พอแล้วพี่
พอแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
อันนั้นไม่หน่อย
ไม่หน่อยเดี๋ยวผมชิมหน่อยนะท่านนะ
เอาละชิมไปเลยผมก็ชิมไปหน่อยหนึ่ง
มันเนี่ย
อันนี้สุกแล้วใช่ไหมพอแล้วใช่ไหม
พอท่านพอ
โอเคพอแล้ว
กรอบมันไปกินไม่อร่อย
โอเค เข้านะครับไม่เดี๋ยวเข้า
เหมือนนกมันจิกมันเล่นกันนะครับ พี่เห็นตรงนั้นไหมนี่ก็เป็นต้นไทรแห้งนะครับผมนะเหลือแต่ตอตรงนี้ ต้นขนาดใหญ่เลย เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะขึ้นไปนอนบนห้างกัน นะ พี่เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันดีกว่า อุ๊ยหลุด ตอนนี้ก็เวลา 6:30แล้วนะครับพี่ๆนะกว่าเราจะทำกับข้าวกันเสร็จก็มืดเต็มทีแล้วนะครับผม
มืดเลย มืดเลย
นะพี่ๆมาดูกับข้าว ก็ มีต้มมาม่าใส่ผักหนามนะครับพี่ๆแล้วก็มีปลาย่างนะครับผม เนาะ มาพี่ชลมหิวยังพี่
หิวละ
หิวแล้วนะเดี๋ยวเรามาหม่ำข้าวกันดีกว่า
กินข้าวด้วย
นะเริ่มหิวแล้วพี่ มาครับพี่ๆกับข้าวของเราวันนี้ นี่ผักหนามที่ผมไปเก็บมา สดๆเลยนะครับผม ขอชิมเนื้อผักหวานหน่อยแล้วกัน ไม่ผักหวานอะไรล่ะผักหนามพี่
ผักหนาม
โอเคนะ
เป็นไงรสชาติ อูมามิ
หวาน
อืม
หวานกรอบนุ่มมากครับพี่ผักหนามนะ
อืม
ดูปลา ปลากระเบน แข็ง อย่างนี้เหรอท่าน
อืม
มาท่านกินอะไรท่านมา
มากินข้าว
ท่าน ปลา อากาศเย็นนะพี่
อืมครับ
อ๋อนี่นะครับพี่ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วแหละผมสังเกตท่อนไม้ท่อนนี้มานานละ ไม่รู้ว่าเป็นท่อนไม้อะไร แต่ว่ารอบๆเนี่ยเหมือนมีตะปูตอกอยู่ ตรงนี้ 4-5 ตัวพี่ มีตะปูตอกอยู่ 4-5 ตัว แล้วก็มีข้างล่างอีกตะปูตัวเบลเลอร์เลย2ตัว ไม่รู้ว่า เขาเอาตะปูเนี่ยมาตอกไว้ทำไมเพื่ออะไรนะครับผม นะมันจะผูกเปนอนมันก็ไม่ได้หรอกไม่มีที่ยึดเลย มันอาจจะเป็นตอตะเคียนพี่ตอตะเคียนก็ได้นะครับผมเขาตอกตะปูสะกดวิญญาณไว้นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะพี่นะอาจจะเป็นตอตะเคียนแห้ง มาเดี๋ยวต่อไปก็จะขึ้นห้างนอนกันละ พี่สายลมพี่ ไปขึ้นห้างนอนกันดีกว่าทำธุระเสร็จกันแล้วใช่ไหม เราลงขึ้นไปข้างบนเราจะไม่ลงไปแล้วนะ ก็ต้องขี้ต้องเยี่ยวกันให้เรียบร้อยนะพี่นะ ก็จะไม่ลงมาแล้วเพราะว่าอันตรายมากๆเลย ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วอากาศเริ่มเย็นแล้วไปเราขึ้นห้างกันดีกว่า
จะลื่นมากนะ
ยังไงเหรอพี่
เราเดินพลาดแล้วก็ร่วงเลย
โอเคโอเคท่านขยับเลยท่าน
ขยับหน่อย
โอ้ยอากาศเริ่มหนาวเริ่มไอแล้ว พอแล้วพี่มั้งน่าจะนอนกันได้แล้วแหละ
พอแล้ว มา
โอเคครับ กองไฟก็ของเราก็อยู่ด้านล่างนะครับพี่ๆโอเค เนี่ยไอ้ด้านเนี่ยต้องระวังเพราะว่ามันไม่มีที่กันตกนะ ข้างๆเนี้ยมีอยู่ โอ้ย เดี๋ยวเข้านอนกันละ
บอกเลยว่าอากาศเย็นมาก
ตอนนี้ก็ผมกับพี่สายลมขึ้นมาอยู่บนห้างแล้วนะพี่นะ
ใช่
ตอนนี้เกือบใกล้ๆจะ2 ทุ่มได้แล้วแหละ อากาศข้างบนห้างเนี่ยเย็นจริง
เย็นมากเย็นมากอากาศเย็นมาก
เย็นมากพี่
โอ้
โอ้ย
มาทำรายการ
เฮ้ย เหมือนมีใครเรียกอะฮะ
ใครมาหาแล้ว
ใครมาเรียกนะ
ท่านส่องไฟฉายลงไปดูดิไฟฉายผมอยู่ข้างบน
ดูดิดูดิ ใครมาเรียกอ่ะ
เสียงคนส่องไฟฉายลงไป คนในหมู่บ้านแล้ว มีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็เพื่อนพี่ในหมู่บ้านให้มาตาม
เพื่อนพี่ให้ในหมู่บ้านให้มาตาม
ใช่ครับ
ใครอะเพื่อนพี่ชื่ออะไร
ก็ ไม่รู้ครับแต่เขาให้มาตาม
เอาใครให้มาตามล่ะบอกได้ไหมล่ะ ทำไมเองมาไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
ไม่รู้เพื่อนพี่บอกให้มาตามอ่ะ ตัวอย่างนี้
เพื่อนพี่ชื่ออะไรบอกได้ป่ะ เดี๋ยวพี่จะได้ลงไป เพื่อนพี่คนไหนอ่ะชื่ออะไร แล้วเองอ่ะเองชื่ออะไร เองชื่ออะไร เองมาทำอะไรที่เนี่ย ฮะมาทำอะไรที่นี่ครับ มาทำอะไรที่นี่ครับ
นิ่งเลยท่าน
ใบแดกซะละ
นิ่งเลย
หนูมาทำอะไรที่นี่ครับ ฮะ พูดได้ไหมพูดกับพี่หน่อย พูดกับพี่หน่อย
นิ่งเลยท่านผมไม่คุยแล้ว
ไอ้พูดได้ไหมพูดกับพี่หน่อยพี่อยากรู้ว่าเองมาทำอะไร
อ๋อ ผมไม่คุยเลยท่าน ไปแล้วอะ
หน้าคุณไหมพี่สายลม เหมือนเด็กในหมู่บ้านเหมือนกันนะ
มาได้ไงอ่ะ ชุดรองเท้าก็ไม่ใส่เลยอ่ะ
แปลกที่มันไม่ใส่รองเท้านั่นแหละ
รองเท้าก็ไม่ใส่ แล้วก็ชื่อเพื่อนก็ไม่รู้
มันเหมือนคนมากเลยนะ ผมว่าไม่ใช่เสือสมิงแล้วมั้ง
น่าจะเป็นเด็กในหมู่บ้านหรือมั้ง หายไปเลยครับ
หน้ามันผมว่าก็คุ้นๆอยู่นะลูกใครผมจำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อไม่อาจจะเป็นเด็กแบบผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วก็ มาแกล้งหรือเปล่าพี่สายลม
เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้นะผมว่า
แล้วก็อากาศที่นี่ก็หนาวมากๆเลย
มาทำรายการ
ทำมาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่แล้ว
เดินกลับมาอีกแล้วพี่
มารอบสองไหม ท่านถามได้ถามได้
ก็เพื่อนพี่ที่หมู่บ้านให้มาตามอะ
เพื่อนพี่ให้มาตามเพื่อนพี่ชื่ออะไรอ่ะเอ็งไม่เห็นบอกชื่อเลย
ชื่อการ
ชื่อกัน
ใช่
พี่สายลมมีเพื่อนชื่อกันไหม
ไม่นะ
พี่ไม่มีเพื่อนชื่อกันนะไม่มีนะ
ก็เพื่อนพี่ให้มาตามอะ
ให้มาตามกลางดึกเนี่ยนะจะ 2 ทุ่มแล้วเนี่ยแล้วทำไมเอ็งมาไม่ใส่รองเท้าเลยเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะเอ็งชื่ออะไรบอกพี่ได้เปล่า
ก็ผมถามว่าเพื่อนพี่มาตามไม่ใช่มาถามชื่อผม
แหม พี่ไม่ไปพี่จะมาถ่ายคลิปนอนห้าง
พี่ฟังไม่รู้เรื่องเหรอว่าคนในหมู่ว่าเพื่อนพี่อะให้มาตาม
พี่อยากฟังเองรู้เรื่องแต่ว่าพี่ไปไม่ได้ไงพี่ต้องถ่ายคลิป
เราพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวกลับ
พรุ่งนี้เช้าอ่ะพี่จะกลับไป เองกลับไปบอกพี่เลยพรุ่งนี้เช้าพี่กลับไปเพื่อนพี่คนไหนอ่ะ
ได้ลงมาคุยกับผมได้ไหม
มันให้ลงไปวะท่าน
ไม่ดีกว่าท่านเราไม่ลงไม่ลง
พี่ยังไม่ลงไปแล้วเองก็ไม่ต้องขึ้นมาหาพี่ด้วยเออ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอว่าเพื่อนพี่มาตามอ่ะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
เฉียดหัวกูนิดเดียว
เฮ้ย
ใครกันแน่ไม่รู้เรื่องวะ ไอ้ห่ามึงลูกใครวะ
หายไปแล้วท่าน
เดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนอย่าให้กูเจอหน้านะ
หายไปแล้ว
มันเดินไปนู่นแล้วแหละ ห้ามลงไปนะท่านนะเผื่อๆมันอาจจะยังไม่ไปไหน
อืม
เผื่อๆแม่งรอเราข้างล่างอะ ถ้าปวดเยี่ยวก็เยี่ยวลงไปเลย
โอ้
มันเหมือนคนมากเลยนะ
น่ากลัวมากเลยโอ้
มันมาหาเรื่องเราอะ มันมาหาเรื่องเราอะท่าน
ใช่
<coughs> เด็กไม่มีมารยาทเลยนะ
ไปแล้ว น่าจะไม่มาแล้วมั้ง
กองไฟก็ยังอยู่นู่นนะ
หายเงียบไปเลย
พี่สายลม
ซุ่มอยู่ตรงไหนหรือเปล่า
ลองส่องดูใต้ห้างดิ
ไม่มีอะไร
ถ้าเสือสมิงนี่มันจะแปลงร่างเป็นเหมือนคนขนาดนี้ได้เปล่าวะพี่
ได้นะได้ได้ได้
ได้จริงเหรอ
ได้ มันแปลงได้หมดเลยท่าน
เสือสมิงอะนะ
ใช่แปลงได้หมดเลย อยากจะแปลงอะไรก็ได้ แปลงเป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้
เป็นพ่อเป็นแม่เราก็ได้เหรอ
ไม่ใช่ เป็นพี่เป็นน้องได้หมดเลย
โอ้โหตรงนี้เสียวตกเหลือเกินท่านอย่าไปใกล้นะ เดี๋ยวเราก็มานั่งเฝ้านั่งดูกันแป๊บนึงดูว่ามันจะเดินกลับมาหรือเปล่านะ ถ้าไอเด็กคนนั้นมันเดินกลับมาอีกเดี๋ยวส่องให้พี่ดูกัน หน้าผมมาหน้ามันนะผมคุ้นๆเหมือนกันนะเหมือน ลูกใครอ่ะแต่จำไม่ได้นะพี่สายลม
อืม
โอเค อากาศเริ่มเย็นขึ้นมากๆแล้วพี่เมื่อกี้เหมือนเป็นเด็กในหมู่บ้านมาแกล้งเราหรือเปล่า
เหมือนมาก
ผมเหมือนว่าเคยเห็นหน้ามันที่ไหนเหมือนกันนะพี่แต่ว่าจำไม่ได้เลยจำไม่ได้เหมือนกันว่าเคยเห็นหรือเปล่าแต่คุ้นๆหน้ามันเหลือเกิน
อืม
อาจจะเป็นเด็กในหมู่บ้านแหละ
มันก็เป็นไปได้นะเหมือนเด็กในหมู่บ้านนั่นแหละ
มาเห็นเราแบบ หรือว่ามันรู้ว่าเรามาถ่ายคลิปอ่ะมันอาจจะเคยดูช่องเรามาก่อน
รู้ได้ไงอ่ะว่าเราอยู่ตรงไหนอ่ะ
เลยมาแกล้งเรา
รู้ได้ไงว่าเราอยู่ตรงไหน
ก็อาจจะบังเอิญเห็นก็ได้ไง อาจจะบังเอิญเห็นก็ได้แต่ว่ามันพีคตรงที่มันไม่ใส่รองเท้าอะดิ
อืม
ใช่ไหมถ้าพี่ <coughs> ปกติคนเราเดินไปไหนมาไหนรองเท้านี่ต้องใส่นะ ผมนี่ไม่เคยไม่ใส่รองเท้านะ
อืม
รองเท้าต้องใส่ตลอด
เดินมาสองรอบนะรอบแรกนี่เขาไม่พูดอะไรเลย
สองรอบ
ถามปุ๊บ มันเรียกอย่างเดียวเลยไม่พูดเลย
เออ
รอบที่สองนี่คือโต้ตอบนะ
อืม
แต่ว่า <coughs> พอเราไม่ลงไปข้างล่างคือ เขาโมโหแล้ว
ดูเหมือนมันเรียกอยากให้เราลงไปข้างล่างแต่ว่าเราไม่ลงไปเนี่ยเหมือนมันโมโหนิดหน่อย
ใช่
เอาไม้เอาอะไรเฟี้ยงเข้ามาเมื่อกี้เฉียดหัวผมฟิวเลยพี่ เกือบเมื่อกี้ถ้าโดนในหัวแตกเลย
หัวแตกนะ
น่าจะเป็นรอยแผลเป็นกันบ้างแหละเมื่อกี้
โอ้ น่ากลัวมากเลย
มาเดี๋ยวเราก็จะเข้านอนกันแล้วพี่เดี๋ยวถ้า ยังมีอะไรมาหาเราอีกเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆดูกันนะครับผม
อืม
นะคาดว่าเมื่อกี้นี้ใครตอบไม่ถูกเหมือนกันพี่อาจจะเป็นทั้งคนอาจจะเป็นทั้งเสือสมิงแปลงกายมาก็ได้
เราก็ไม่รู้ไงต่อให้เราไม่แน่ใจแต่ว่าเราไม่ลงไปข้างล่างดีกว่านะ
มันมาตอนที่เรายังไม่ทันตั้งตัวเลยนะพี่นะ
save ไว้ก่อน save ไว้ดีกว่า
อ๋อ
ขืนเราลงไป
โอเค
ถ้ามันเป็นอย่างอื่นขึ้นมานี่ซวยเลยนะ
ใช่มันจะเป็นอะไรก็ตามห้ามลงจากห้างเด็ดขาดเลยคืนนี้ โอเค นอนพักผ่อนกันก่อนดีกว่าพี่
นอนดีกว่า
ตอนนี้ก็8 โมงเช้าแล้วนะครับพี่ๆผมกับพี่สายลมก็ได้ลงมาข้างล่างห้างแล้วนะครับผม นะต้องบอกว่าเมื่อคืนนอนนี่คือแบบอากาศหนาวจัดเลยพี่เอ้ย
หนาว หนาวมาก
แทบจะนอนกันไม่ได้นะครับผมข้างบน อากาศหนาวจริงๆแล้วก็ ผมกับพี่สายลมเนี่ยได้มาตกตะกอนคิดกันละว่า ไอเด็กที่มาเรียกเราเมื่อคืนเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่ นะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเสือสมิงนะครับพี่ๆสำหรับตัวผมน่าจะเป็นเสือสมิง นะคงไม่มีเด็กไม่มีอะไรอยากจะมาแกล้งเราหรอกมั้งเพราะว่าเราก็ไม่รู้จักเขาด้วยอะพี่
อืม
น่าจะเป็นเสือสมิงมาหลอกล่อให้เราลงจากห้างอะไรเงี้ย นะผมว่าไอ้ครั้งเนี้ยชัดเจนสุดๆแล้วเท่าที่ผมเคยเจอมา เพราะว่ามันมาแบบเรียบง่ายจัดเลยไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรเลย
แบบเด็กใสๆเลยนะ
เนอะโอเคพี่เดี๋ยวหลังจากนี้ผมกับพี่สายลมก็จะ
อืม
เดินทางกลับบ้านแล้ว นะก็เดี๋ยวไว้เจอกัน ใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับพี่ๆนะผมจะพาไปไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วย นะโอเคลากันไปก่อนครับพี่ๆบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ